วัดดงละคร นครนายก พิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในวันคล้ายวันเกิด เจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น ณ อาคารสิริวัฒนา วัดดงละคร การนี้มีด็อกเตอร์พระมหาสิริวัฒนา ศีลสาโร เจ้าอาวาสวัดดงละคร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ท่านพลโทปิยพงศ์กลิ่นพันธุ์ ผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เป็นประธานฝ่ายฆราวาส